ระบบไหลเวียนนะครับ ภาษาอังกฤษก็ใช้ว่า circulatory system นะครับ หน้าที่หลักของมันก็คือลำเลียงพวกสารอาหาร ก๊าซฮอร์โมนของเสีย แล้วก็ทำหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิน้ำและธาตุนะครับ เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต คราวนี้ ระบบ ไหลเวียนเนี่ยมันก็พบตั้งแต่ในสิ่งมีชีวิต ชั้นต่ำๆเลยนะครับ ถ้าเราเริ่มต้นจากกลุ่มสัตว์นะครับ ไฟลัมแรกคือกลุ่มไฟลัมพอริเฟอราหรือว่าฟองน้ำ ฟองน้ำเนี่ยถ้าเกิดเราดูลักษณะรูปร่างมันเนี่ยฟองน้ำเนี่ยนะครับ ถ้าเป็น อันนี้คือกลุ่มก้อนของฟองน้ำมันเป็นลักษณะเป็นก้อนนะจะมีรูขนาดใหญ่ตรงกลางและมีรูเล็กๆอยู่ด้านนอกอันนี้นะครับ แต่ที่เราเห็นเป็นฟองน้ำหนึ่งก้อนเนี่ยไม่ใช่ฟองน้ำแต่จริงๆแล้วประกอบด้วยเซลล์ฟองน้ำเล็กๆ แบบนี้นะครับนะ ซึ่ง ฟองน้ำจะประกอบด้วยเซลล์แค่หนึ่งเซลล์เพราะฉะนั้นในเมื่อมีเซลล์แค่หนึ่งเซลล์เนี่ยมันจึงไม่ต้องมีระบบ ในการลำเลียงเพราะว่า เซลล์ของมันเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนกับสิ่งแวดล้อมได้โดยตรง เหมือนกับพวก Coelenterata เช่นแมงกะพรุนนะครับ แมงกะพรุนดอกไม้ทะเลไฮดราพวกนี้ ก็เป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะของเซลล์ไม่ซับซ้อนทำให้เซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยสามารถสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็สามารถแลกเปลี่ยน ได้โดยตรงนะครับ เลยไม่จำเป็นต้องพึ่งระบบไหลเวียน ตัวที่เริ่ม <coughs> มีระบบไหลเวียนเนี่ยก็คือ1นะครับตัวเนี้ยที่ออกข้อสอบบ่อยคือแอนนิลิดา ก็สิ่งมีชีวิตในพวกแอนนิลิดาได้แก่อะไรบ้างก็เช่น ไส้เดือนนะครับไส้เดือน แม่เพรียง นะครับแล้วก็ปลิงนะครับปลิง แอนนาลิดเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการเนี่ยสูงขึ้นมีโครงสร้างที่ซับซ้อนขึ้นนะครับมันจึงต้องมีระบบไหลเวียนเนี่ยเพื่อจะลำเลียงสารต่างๆสารอาหารต่างๆเนี่ยเข้าไปยังส่วนต่างๆของร่างกายได้คราวนี้ มันใช้อะไรในการลำเลียงมันจะมีระบบไหลเวียนเลือดนะครับในไส้เดือนเนี่ยอันนี้คือลักษณะหน้าตาของไส้เดือนนะครับ ไส้เดือน ดูกันนะครับไส้เดือนเนี่ยจะมีหลอดเลือดอยู่สองด้านของร่างกาย ก็จะมีหลอดเลือดด้านบนนะครับ ด้านบน แล้วก็หลอดเลือดด้านล่าง เราจะไม่เรียกว่าด้านบนด้านล่างหรอกเราจะเรียกกันง่ายๆว่า ด้านหลังของมันนะครับด้านหลังมันว่าเรียกว่า dorsal ด้านล่างก็เรียกว่า ventral นะครับ อันนี้ลองนึกถึงสภาพไส้เดือนตัวยาว แล้วก็จะมีปล้องขึ้น นะ คราวนี้ไส้เดือนเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดเนี่ยสองอันโดยเส้นเลือดด้านล่างมันเนี่ยมันจะมีลักษณะของผนังเนี่ยที่ พองตัวออก นี่ เป็นลักษณะของกล้ามเนื้อที่ผนังหลอดเลือดเนี่ยที่พองตัวออกทำหน้าที่สามารถบีบตัวได้ เหมือนกับหัวใจแต่มันจะไม่ใช่หัวใจมันเป็นแค่ลักษณะของผนังหลอดเลือดที่ปูดตัวขึ้นมาเราจะเรียกโครงสร้างที่ช่วยในการบีบตัวเนี่ย เรียกว่า S P-S-E-U-D-O pseudo heart ลืมเฉยเลย pseudo อะไร pseudo ว่าเทียมจำได้ไหม pseudopodium นะครับนะ pseudo เทียม pseudo heart คือหัวใจเทียมนั่นเองนะครับมันคือ หัวใจเทียม นะหัวใจเทียมนะคราวนี้ <coughs> อะไรเป็นตัวลำเลียงล่ะอันนี้คือระบบที่ช่วยในการมันจะถนนใช่ไหมครับรถที่มันวิ่งอยู่บนถนนคืออะไรคราวนี้ ถ้าในสัตว์เนี่ยสารที่ใช้ในการลำเลียงของ ลำเลียงพวก ก๊าซอะไรพวกนี้นะครับของสัตว์มันจะมีทั้งหมด3แบบนะครับมี3แบบใหญ่ๆ คืออันที่หนึ่งที่เราคุ้นเคยคือฮีโมโกลบินนะครับ ฮีโมโกลบิน ฮีโมโกลบินเนี่ยเป็น ฮีมนะครับ ซึ่งก็คือ Fe 2บวกจับตัวกับโปรตีนทรงกลมที่ชื่อว่าโกลบิน นะครับโดยโกลบิน1ตัวเนี่ยจะจับกับฮีมได้ทั้งหมด4ตัว CFe 2บวกนะครับกลายเป็นสิ่งชื่อว่าฮีโมโกลบินอันนี้จะมีสี แดงนะครับ อันที่2คือ ฮีโม ไซยานิน ฮีโมไซยานินเป็นลักษณะของ copper ทำให้มันมีสีฟ้า ใสนะครับพบใน พวกสัตว์ทะเล เช่นพวกกุ้งกั้งปูพวกนี้นะครับจะเป็นฮีโมไซยานิน3คือพวก ฮีโมลิม ฮีโมลิมเนี่ยพบพวกแมลง นะครับมันจะมีลักษณะใส ใสเลยทำให้เราไม่เคยเห็นเลือดแมลงทั้งที่มันมีเลือดนะแต่ว่ามันใสเลยเรามองไม่เห็นอันนี้คือของพวก นะครับ อันนี้คือกลุ่มแรก annelid นะครับ annelid เป็นพวกที่มีหัวใจเทียมนะครับ ถัดมาคราวนี้พวก มอลลัสกา มอลลัสกาคือพวกหอย หอยเนี่ยมันจะมีหัวใจละนะครับหอยเนี่ยมีระบบเลือดแบบเปิดแบบเปิดแบบปิดคืออะไร หัวใจระบบหัวใจเนี่ยมีระบบเลือดแบบเปิดแบบปิดนะครับ กลับไปหัวใจก่อน ที ระบบไหลเวียนเนี่ยมี2แบบคือแบบเปิดนะครับแบบเปิด ก็ง่ายๆเลย Open Circulatory System ระบบไหลเวียนแบบเปิดคืออะไรก็คือเลือดเนี่ย จะออก จากเส้นเลือดแล้วกันนะครับ เส้นเลือด ไปยังกล้ามเนื้อ ตัวอย่างเช่นสมมตินี้เป็นเส้นเลือดเนาะ เส้นเลือดนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มก้อนกล้ามเนื้อหรือเป็นเนื้อเยื่อก็ได้นะครับเป็นกลุ่มก้อนเนื้อเยื่อ มันจะมี เส้นเลือดมาสองฝั่งนี้นะครับนะครับเลือดก็จะไหล เข้ามาในกล้ามเนื้อเลย ไหลออกมา ไหลมาในกล้ามเนื้อ แล้วก็ไหลกลับไปด้านหนึ่งของเส้นเลือดแบบนี้นะครับ อันนี้คือระบบเลือดเปิด ขณะที่ระบบเลือดปิด ก็คือ close นะครับ circulatory system ระบบนี้คือเลือดเนี่ย จะไหลวนอยู่ภายใน การแลกเปลี่ยนเกิดจากการแพร่เข้าหรือออกแทน ตัวอย่างเช่นคน ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเส้นเลือดเนาะ อันนี้เป็นลักษณะของเนื้อเยื่อ เป็นเซลล์ เป็นเซลล์ เซลล์ เลือดเนี่ยก็จะไหลจากเส้นเลือด แล้วเกิดการแพร่ของสารเข้าออกแบบนี้แทนนะครับ อันนี้คือระบบไหลเวียนเลือด2แบบ คราวนี้กลับมาดูชิ้นแรกก่อน ไส้เดือนเนี่ยเป็นระบบเลือดปิด หมายความว่าเลือดมันเนี่ยก็จะไหลวนอยู่ในหลอดเลือด ขณะที่มอลลัสนะครับ มอลลัสกับ มอลลัสคือพวกอะไรเอ่ย พวกหอยหมึกนะครับ หอยหมึก อาร์โทโพดาคือพวกแมลง กุ้งกั้งปูนะครับ กั้งปูละ วันนี้เป็นระบบเลือดเปิด ก็คือเลือดเนี่ยมันจะไหลนองออกมาแช่อยู่ในเนื้อเยื่อนะครับ หอยเนี่ยมันจะมีหัวใจ3ห้อง มันจะมี 2A A คืออะไร A มาจากคำว่า atrium นะครับ ก็คือห้องที่มันรับเลือด ventricle คือห้องที่มันบีบเลือดออกนะครับ ในหอยกาบเนี่ยจะมีหัวใจ3ห้อง ถ้าในหมึกเนี่ยหมึกจะพัฒนามากขึ้น หมึกจะมีหัวใจ2ดวง คือมีที่ branchial คือที่เหงือกกับ systematic คือหัวใจที่เป็นลักษณะส่วนที่เป็นของร่างกายนะครับ ส่วนแมลงเนี่ย ถ้าเป็นแมลงที่เป็นบกเนี่ยจะมีลักษณะของ pseudo heart เหมือนกับพวกไส้เดือนนะครับ แต่ถ้าในแมลงที่อยู่ในน้ำเนี่ยจะเป็นหัวใจลักษณะรูปสามเหลี่ยม เช่นกุ้ง เช่นมันกุ้งที่เรากินนะครับนะส่วนเอไคโนเดิร์มเนี่ยนะกับพัฒนากับ คือมันไม่มีระบบไหลเวียน คือไม่มีระบบเลือดชัดเจน แต่มันใช้ระบบน้ำเนี่ยในการไหลเวียนสารต่างๆในตัวมันเอง อันนี้คือระบบไหลเวียนเลือดนะครับ คราวนี้ <coughs> นะมาดูคำศัพท์นะครับ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเลือดแล้วกันเพื่อจะได้อธิบายง่ายขึ้นนะครับคำศัพท์เกี่ยวกับเลือดนะคำศัพท์เกี่ยวกับเลือดโอเค คราวนี้เลือดเนี่ยทำหน้าที่ในการอะไรอะทำหน้าที่ในการลำเลียงสารต่างๆเนาะเลือดของเรานะครับอันนี้เลือดของเราเก็บเลือดของเราเลือดของเราหรือว่า blood นะ blood นะครับเลือดเนี่ยแบ่งเป็นอะไรบ้าง เลือดเนี่ยจะแบ่งออกเป็น1ครับ ส่วนของเหลวนะครับ เราจะเรียกว่าพลาสมา พลาสมาคิดเป็นสมมติเลือด 100% นะ พลาสมาจะคิดเป็น 55% พลาสมาคืออะไรพลาสมาก็เป็นของเหลวประกอบด้วยน้ำ ฮอร์โมน ก๊าซ สารอาหาร อะไรต่างๆ หลายๆอย่างผสมอยู่ ส่วนที่2คือส่วนที่เป็นของแข็ง นะครับ ของแข็งนี่คือกลุ่มเม็ดเลือด นะครับ ฮีมาโตคริต นะครับ คิดแล้วประมาณ 45% นะครับเม็ดเลือดจะแบ่งออกเป็นกี่แบบเอ่ย เม็ดเลือดจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 แบบนะครับ ก็คือกลุ่มแรกคือ RBC หรือว่าเม็ดเลือดแดง แล้วก็ส่วนที่เป็นของอันนี้มากสุดเลยมากสุด นะครับ ส่วนที่2คือ WBC เม็ดเลือดขาว แล้วก็เป็นเกล็ดเลือดหรือว่า blood platelet P L A T E L T L E T เขียนไม่ถูกผิดแน่ๆเลยช่างมันเถอะ blood platelet นะครับ คราวนี้ ไอ้ที่มันเยอะๆคือเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดขาวจะแบ่งเป็น2กลุ่มก็คือ granule กับพวก granule granule กับพวกไม่มีเม็ด ไม่มีเม็ดภายในมี2ตัวนะครับ ก็คือ monocyte เอาเขียนเลยไปแล้ว แล้วก็ lymphocyte นะครับ ขณะที่ granule เนี่ยจะมี3ตัว 3 ตัว คือ neutrophil IL eosinophil แล้วก็เป็น basophil นะมี3ตัวนะครับ คราวนี้เรามาดูคำศัพท์ของเราก่อนนะครับ เลือด เลือด อย่างที่1 blood plasma นะครับ blood plasma พลาสมาประกอบด้วยคำศัพท์ที่ต้องสำคัญก็คืออัลบูมิน อัลบูมินคืออะไรอัลบูมินคือโปรตีน โปรตีนทรงกลมนะครับ โปรตีนทรงกลมตัวนึงที่อยู่ในเลือดนะครับ หน้าที่ของมันสำคัญคือไว้ขนส่งสารต่างๆ เราเคยเจออัลบูมินแล้วทีหนึ่งในไข่ขาวนะครับ อันที่2คือซีรั่ม ซีรั่มแตกต่างจากพลาสมาไง นะครับ ซีรั่มเนี่ยเป็น subset ของพลาสมา ซีรั่มก็คือ พลาสมานะครับ ที่เอา โปร ทรอมบิน และ ไฟบริโนเจนออกไป ก็คือเอาสารที่สามารถทำให้เลือดแข็งตัวเนี่ยออกไปนะครับ เราก็เรียกว่าเซรั่มนี่คือเซรั่มนะครับ แต่สารอาหารต่างๆก็ยังอยู่ เช่นโปรตีนยังอยู่ครบนะครับ โอเค อันนี้คือลักษณะของพลาสมา พลาสมาเป็นเท่าไหร่นะ 55% นะครับ เป็นพลาสมา ถัดมา blood cell blood cell เนี่ย หรือว่าเกล็ด หรือว่าเลือดเนี่ย เลือดเนี่ยสร้างจากอะไรครับ สร้างจากสิ่งที่ชื่อว่า bone marrow เลือดเนี่ยสร้างจาก bone marrow นะครับ bone marrow ภาษาไทยก็คือไขกระดูกนั่นเอง ไขกระดูกนะครับ เรามาดูกลุ่มเม็ดเลือดนั้นมีอะไรบ้างนะครับ มองเห็นไหมเอ่ย ไม่เห็นก็ทำใจนะครับ <laughs> นะ